ก็ จากกระทู้เนาะ ที่เขาได้บอกว่าอะไรนะที่เขาเม้นมาบอกว่า รถผมเนี่ยจะลงหลุมแล้ว ความง่ายรถลักษณะแบบเอวอ่อนเนี่ย
ลงไม่ได้
ที่ผมทำอยู่เนี่ยมันคว่ำง่ายมันจะปีนป่ายเลยลำบากวันนี้ อยากจะมาแก้ข้อสงสัยหลายๆเรื่องเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่จริงไม่จังกัน เนาะ ก็เดี๋ยวให้พ่อผมเนี่ยลงเดินลงไปให้ดูซิว่ามันความชันนะจากถนนนะ จากถนนเดี๋ยวจะลงตรงนี้แหละเราจะเอารถไถลงตรงนี้นะ ความชันจากถนนเนี่ยลงไปเนี่ย ลงไปสู่ผืนนา
ก็ประมาณ2 เมตร 5ประมาณเมตร80
ประมาณเมตรกว่าๆแล้วกันนะ
80อะ
เมตรกว่าๆนะเนี่ยให้ดูนะ เดี๋ยวจะวิ่งลงตรงนี้ แล้วก็เราก็จะกระโดดคันนาพวกนี้ให้ดู เราจะวิ่งข้ามคันนาพวกนี้นะ คันนาพวกนี้ให้ดูว่า มันจะคว่ำไหม ผมจะแพนให้ดูหลายๆลูกเลยนะ มันมีหลายลูกนู้นมันจะชันขึ้นไปเรื่อยๆนะ มันจะชันขึ้นไปเรื่อยชันขึ้นไปเรื่อยนะฮะ มีคันนาหลายลูกเดี๋ยวพอเห็นรถมันจะเห็นต่างระดับความชันกันเองนะฮะ ก็จะได้ตอบข้อสงสัยบางทีแบบว่า ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบถ้าจะคิดจะติอะไรติเพื่อก่อนะ แต่ไม่ใช่ว่า ติเพื่อทำลายของคนอื่นเขาอะนะเราก็จะมาตอบข้อแก้ไขตรงนี้กัน อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ ดูนะ เนี่ยเราจะลงเนี่ยลงชันๆมุมแคบๆมุมเสาแคบๆให้ดูกันเนี่ย เห็นไหมฮะ ลงได้อยู่แล้ว สบายเลย อันนี้ใช้ล้อยางลองดู ส่วนล้อเหล็กมันปีนสบายบืออยู่แล้ว เห็นไหม ก็ ลองดูเอาแล้วกันนะฮะ เรื่องความคล่องตัว ในลักษณะปีนป่ายแบบนี้นะผมก็ กล้าท้าเลยนะว่า ลองรถเจ้าอื่นมาลองกับรถผมดูก็ได้ ไม่มีปัญหาเรื่องปีนแบบนี้ ผมก็อยากรู้ว่า เราลองกันดูว่ามันเป็นยังไง ปีนให้ดูกันเห็น พ่อ เดี๋ยวผมจะให้ลองลงเดินข้ามหัวคันนาดูว่าไอ้ตรงที่ปีนเมื่อกี้มันสูงแค่ไหน พ่อเดี๋ยวลองเดินข้ามหัวคันนาดูว่ามันสูงแค่ไหน จอดแล้วลงเดินดูอ่ะ เดี๋ยวลองจอดแล้วลงเดินข้ามดูว่ามันสูงแค่ไหน เดินข้ามดูหน่อยตรงที่เราปีนเมื่อกี้เดินข้าม พ่อเดินข้ามดูหน่อยว่ามันสูงแค่ไหน บางทีไอ้ภาพพจน์ของรถมันอาจจะไม่เห็น เนี่ยก็ดู อ่ะทีนี้เดินข้ามเลย เห็นไหม เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็เดินข้ามไปฝั่งเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ก็น่ะ ก็ไม่ได้ต่ำนะ ซึ่งก็ เราก็ได้คิดเรื่องนี้เหมือนกัน ได้ทำได้สร้างกันมาแก้ไข
จอดนี้ไหม
ฮะ
จอดรถจอดขนานกับคู่ขนาน
เนี่ย นี่คือหัวคะนาที่เราปีน นะ นี่คือรถเอาพ่อขึ้นไปยืนบนหัวคะนาหน่อยขึ้นไปยืนบนหัวคะนา เห็นไหมฮะ นี่คือขนหัวคะนาที่เราปีนข้ามมาเมื่อกี้ นี่ก็รถใช่ไหมฮะนี่คือตัวรถ สูงผมรับรองได้ว่า สูง ก็ เอาให้ชัดๆกันไปเลย เรา ไม่มีกักกันอยู่แล้วเรื่องอย่างนี้ทำงานได้จริงอะไรได้จริงอ่ะ ตอนนี้เรามาเจาะมุมใกล้ๆกันดูบ้าง ปีนกันจะ เห็นไหม ใกล้ๆชัดๆ ปีนกลับมาหน่อย เห็นไหม เอาสิ ชัดเจนนะ โอเคนะครับจบไปเรื่องการปีนป่ายหัวคะนา